Life Max Plan แผนธุรกิจจาก Unilever Life ที่ให้คุณได้ง่าย ได้มาก ได้ชัวร์ และถ้าคุณวางแผนตัวเองให้รับรายได้แบบระดับผู้บริหาร คุณก็สามารถดีไซน์โครงสร้างธุรกิจเพื่อให้ได้รับผลตอบแทนแบบซุปเปอร์ที่ให้คุณได้มากอย่างที่คุณต้องการสำหรับการสร้างรายได้แบบซุปเปอร์นี้จะมาจาก Connection Bonus และ Group Connection Bonus ซึ่งจะเป็นการรับรายได้จากการขยายทีม partner ที่มีแนวทางการทำงานไปในทิศทางเดียวกัน และเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นผู้นำ วิธีการเริ่มต้นก็ไม่ยุ่งยากเลยครับ เพราะหลังจากที่คุณลงทะเบียนเป็นสมาชิก Unilever Life ในฐานะของ Business Partner แล้ว คุณก็จะสามารถรับรายได้จาก Connection Bonus จากการซื้อใช้ผลิตภัณฑ์ และการแชร์ไปยังทีมงานให้มีการสั่งซื้อแบบคุณ โดยเพื่อนของคุณจะเป็นชั้นที่ 1 และเมื่อเพื่อนชั้นที่ 1 ไปแนะนำเพื่อนๆต่อ เพื่อนของเพื่อนคุณก็คือชั้นที่ 2 และเมื่อเพื่อนชั้นที่ 2 ชวนกันต่อไปเรื่อยๆ จนมากถึง 4 ชั้น โดยที่ทีม partner ของคุณ และตัวคุณเองจะต้องมีการรักษาผลงานให้มียอดคะแนนส่วนตัวตั้งแต่ 50 PV ขึ้นไป ซึ่งคุณจะเห็นการเติบโตของรายได้ได้อย่างชัดเจนจากตัวอย่างนี้ครับ โดยเมื่อคุณและทีม partner มีคะแนนจากการซื้อสินค้า 100 คะแนน คุณก็จะมีโอกาสรับรายได้มากถึง 6 หลักเลยทีเดียว ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมครับ แต่ยังน่าสนใจมากกว่านี้อีก เพราะคุณสามารถวางแผนอนาคตให้มั่นคงได้ด้วยจาก Group Connection Bonus เพียงคุณทำคุณสมบัติเพื่อปรับตำแหน่งจาก Business Partner สู่ตำแหน่ง Senior Business Partner ด้วยการสร้างคะแนนส่วนตัว 100 คะแนน และมีคะแนนกลุ่มธุรกิจอีก 1,000 คะแนน แน่นอนว่าเมื่อคุณเป็น Business Partner ระดับ SBP ก็จะมีโอกาสไปต่อกับการก้าวสู่รายได้ที่มากขึ้นถึง 10% ทั้งหมดนี้เป็นโบนัสรายได้ที่คุณทำได้จริงกับแผนรายได้ Life Max Plan จากธุรกิจ Unilever Life ไม่ต้องวุ่นวายสร้างแบรนด์เองให้เหนื่อย ไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้าจำนวนมาก ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปจัดส่ง เพราะทุกอย่างนี้ Unilever Life เคลียร์ให้ทุกขั้นตอน ยิ่งฐานธุรกิจของทีมคุณเข้มแข็งมากเท่าไหร่ ทั้งคุณและทีมงานก็จะยิ่งได้รับความสำเร็จและมีรายได้อย่างที่ปรารถนา แผน Life Max Plan จาก Unilever Life คือธุรกิจทางเลือกที่พร้อมมอบไลฟ์สไตล์และรายได้แบบที่คุณต้องการ แต่ความน่าสนใจยังคงมีต่อนะครับ กับแผนรายได้ที่ยั่งยืนแบบชัวร์ๆอยากรู้ว่าจะเป็นยังไง ติดตามตอนต่อไปได้เลยครับ Unilever Life เปลี่ยนเพื่อทั้งชีวิต